ร่องน้ำแดงครับหงฟ้ามหาราช ร่องน้ำน้ำเงินคำปิวละอองลมจากบ้านหนองบ่ออำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ ร่องน้ำแดงนี่ตอนนี้นำอยู่นะครับหงฟ้ามหาราชจาก เรือดังจากบ้านดงแดงครับอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ แชมป์สามสนามครับ ร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชตอนนี้นำอยู่ครับส่วน คำปิวละอองลมนี่บ้านหนองบ่อครับ บ้านที่มีสำเนียงการพูดไม่เหมือนใครในจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้สู้แล้วครับ นี่เครื่องเสียงนี่มาไม่ถึงเรานะครับ จำเป็นจะต้องพากให้กับท่านผู้ชมได้ฟังครับ นี่ครับแหม คำปิวละอองลมนี่คงจะต้องยอมครับ หงฟ้ามหาราชก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยครับ